สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ I am Teacher อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเอาของมาส่งลูกค้าเช่นเดิมนะครับ เช่นเคย ก็เดี๋ยวผมจะต่อระบบให้ด้วยเลยนะครับไหนๆก็มาถึงแล้วเดี๋ยวมาดูครับ วันนี้ที่เอามาก็จะเป็นชุดตู้ขนาด สามกิโลวัตต์นะครับ เป็นตู้ใหญ่เลย นะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เอาเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูแบตเตอรี่กัน แบตเตอรี่เป็น nmc นะครับ แบบโมดูล ยี่สิบสี่โวลต์แอมป์นะครับ ตามเข้ามาดูครับ อ่า นี่นะฮะ เป็นแบตเตอรี่ nmc นะครับ ขนาดโมดูลละ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับทำการ balance มาแล้วนะครับ แล้วก็ คัด นะครับ คัดเซลล์คัดอะไรนะครับ แล้วก็มี Active Balance เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คือลูกค้าเนี่ยมีระบบเดิมนะครับ ไอ้ที่เป็นแผงเนี่ยคือแผง เก้า แผงนะครับ ที่ลูกค้าติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็มีระบบเดิมที่ลูกค้าซื้อมาติดตั้งอยู่ข้างในนะครับ วันนี้เนี่ยจะย้ายก็คือย้ายตัวแผงมาเข้ากับชุดตู้ของผมนะครับ แล้วก็ตัวแบตใหม่ของผมนะครับ ซึ่งแบตเดิมลูกค้าใช้เนี่ยจะเป็นแบต ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ขนาด สองร้อย แอมป์แต่ใช้ได้นิดเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร นะครับ ลูกค้าเลยตัดสินใจเอาของใหม่มาลง โอเคครับ เดี๋ยวไปยกยกตู้กันมาดู สายมาดูด้านนี้ สายที่เราจะเดินนะครับลูกค้าสั่งมาด้วยผมก็จะเป็นสายลิงก์นะครับ สายลิงก์ American Standard มาเลย สาย พี วี เอฟ มานะครับ ก็ ทีนี้เรามาเชื่อมต่อแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้เราใช้สี่โมดูล เราก็จะทำการขนานสองแล้วก็อนุกรมสอง มันก็จะได้เป็นระบบ สี่สิบแปด นะครับ อันนี้เป็นการขนาน เอ้ย เป็นการอนุกรมนะครับ วิธีการต่อก็แต่ละคนก็จะมีวิธีการต่อของแต่ละคนที่แตกต่างกันไป นะครับ ของผมก็ใช้สายเนี้ยเป็นตัวขนาน แล้วก็อนุกรมระหว่างเซลล์นะครับ เพราะว่าถ้าเราจะอนุกรมแค่เส้นเดียวเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวบางทีมันวิ่งวิ่งไม่โอเคนะครับ ไอตัวสายที่เราใช้นะครับ ตัวนี้เป็นสายขนาด หก เอ ดับเบิลยู จี ตัวสายนี่เปรียบเสมือนไอตัว ถนนนะครับ ถ้าถนนกว้างเราก็วิ่งได้เยอะนะครับ รถวิ่งได้เยอะ รถคันใหญ่วิ่งได้สบาย นะครับ ลักษณะประมาณนี้ โอเค ใช้ตัว Impact เช็ค ฝั่งนี้ก็จะเป็นการขนานอีกฝั่งทางด้านหนึ่งครับ เราดูข้างใน ครับตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ คือมันติดตั้งง่ายนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆกัน คือไอ้นี่ผมอนุกรมแบตเตอรี่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ผมก็ต่อตัว สายเข้ามาที่ตู้จบเลยนะครับง่ายๆนะครับ ตอนนี้ผมเสียบตัวหม้อแปลงดูเพื่อที่จะเช็ค
เสานะเสา
คลื่นนะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆตัวนี้ คลื่นเนี่ยเสียบสายนะครับ ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ใหญ่ไปเล็กๆเล็กๆเอาแบบละเอียด เอาใหม่ออโต้ใหม่ นี่เลยครับ อันนี้คือรูปคลื่น ที่ออกมาจากตู้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เปิดใช้งานอยู่
สักเมตรหนึ่งพอปะ
อันไหนนะพี่ ครับ วันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู งานกันนะครับว่าที่เนี่ยโหลดอะไรบ้างนะครับ ชุดตู้ก็เป็นชุดตู้ของตัวผมเลยนะครับ วันนี้ไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์โอ้เสียดายนะครับ สติ๊กเกอร์ก็จะเป็นตัวเดียวกันกับตัวนี้แหละครับ อยู่ที่แบตเตอรี่ นะครับ แบตเตอรี่ก็เป็นขนาด สี่สิบแปด โวลต์ สองร้อย แอมป์นะครับ เรียกว่า สิบ กิโลวัตต์กันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ผมมาลองจับ scope ดูนะครับ โดยใช้หม้อแปลงนะครับ input มาที่ สองร้อย โวลต์ ออกที่ประมาณ เจ็ด โวลต์นะครับ ก็มาดูคลื่นนะฮะคลื่นสายตรงนี้ นะครับ มาดูด้านในกัน อินเวอร์เตอร์ของเราครับ ไม่มีปิดบังนะครับ เปิดให้ดูกันจะจะ เป็น เอ็ม พี พี Charger นะครับ ขนาด หกสิบ แอมป์นะครับ ตอนนี้ก็ช่วงเย็นแล้วนะครับ สี่โมงครึ่งแล้ว ก็แดดเหลืออยู่แค่ สาม แอมป์ ตัวนี้ใช้แผงทั้งหมดเนี่ย เก้า แผง นะครับ แผง สามร้อยแปดสิบ วัตต์ เก้า แผง อนุกรมกัน สาม แล้วก็ขนานมา สาม string นะครับ มาเข้าระบบแล้วก็ผ่านตัวอินเวอร์เตอร์ ขนาด สี่สิบแปด โวลต์ นะครับ สามพัน วัตต์ นะฮะ อันนี้ก็ run ใช้งานอยู่ ทีนี้เราไปดูโหลดกันภาพรวมเลยนะครับทั้งบ้าน อันนี้ก็จะเป็นตัวโครงสร้างนะครับต่างๆ เดี๋ยวไปดูตัวแผง แผงนี่จะมีสองชุดนะครับ แผงมีสองชุดอยู่ด้านบนครับ ทำเลก็จะผิดไปหน่อยนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรยังสามารถผลิตได้เต็มที่ นะครับ ไฟก็ใช้เต็มสวนเลยครับ ใช้ไฟเต็มสวนเลย อาจจะเป็นเหมือนจุดกลางเต็นท์เลยก็ว่าได้นะครับ ค่อนข้างใหญ่ ในในห้องนะครับ ในห้องนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับ ขนาด หมื่นสองพัน บี ที ยู ใช่ไหมครับ
หมื่นหมื่นสามด้วย
หมื่นสามอ๋อหมื่นสาม นะครับ
พันเก้าร้อย
ขออนุญาตนะครับ โอ้ นี่ก็นี่เลยครับ นี่เปิดพัดลมกันอยู่แอร์มิตซูตัวนี้นะครับ ประมาณ หมื่นสามพัน บี ที ยู เป็นแอร์ธรรมดา นะครับ แล้วก็ระบบไฟแล้วก็กล้องวงจรปิดครับ ทั้งสวนเลย ขออนุญาตดูที่กล้องเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับ อันนี้คือบรรยากาศทั้งหมดเลย นะครับ ดูภาพรวมเลย แล้วก็ เหมือนกับว่าพี่เขามีโครงการที่จะให้ติดตั้งเพิ่มใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อยู่ชุดใหญ่
นี่มีชุด Wi-Fi ไร้สาย
ชุด Wi-Fi ไร้สาย โอ้โห ยังใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ด้านนอกบริเวณ โถงตรงนี้ก็จะเป็น ทีวีนะฮะมีทีวี นะครับทีวีมีกล้องทุกที่เลย แล้วก็ พัดลมนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องซักผ้า นะครับ เมื่อกี้ก็รันอยู่ เครื่องซักผ้ากินไปประมาณหกร้อยกว่าวัตต์เมื่อกี้ นะครับ แล้วก็ชุดเล็กที่ผมมาครั้งก่อนนะครับ ก็รีวิวไปแล้วชุดเล็กนะครับ โอ้ใช้คุ้มมาก ผ่านไปแค่ประมาณ สองอาทิตย์ไม่ถึงไหม
ใช่ใช่สองอาทิตย์
ประมาณสองอาทิตย์ครับ รันไปประมาณยี่สิบเก้าหน่วยแล้วนะฮะ ซึ่งไอ้ตัวเล็กเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีว่ามันรันอะไรบ้าง นะครับ ส่วนระบบอีกระบบหนึ่งที่ทำไว้นะครับ ก็อันนี้มาให้พี่เขา นะครับ ง่ายๆเลยก็คืออีกแผงชุดหนึ่งเนี่ย เอาไปขับปั๊ม submerse ผมเปิดตรงนี้ครับ นี่เลยนะครับ เป็น submerse นะครับของ
เดี๋ยวสับให้ดูครับเผื่อเป็นแนวทาง
อ่าแฮนด์โล เออพอสับมาข้างล่างเนี่ยนะฮะไอตัวปั๊มก็จะทำงาน หลังจากที่เราสูบน้ำขึ้นเก็บเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะสลับไปใช้นะครับ ข้างบนปึ๊บก็จะไปชาร์จลงที่ตัวแบตเตอรี่ นะครับ ใช้หลังเต่าเลยนะครับ ชุดนี้ใช้เป็นสามแผงอนุกรมครับสอง string นะครับ ประมาณนี้เลย ทีนี้ตู้เล็กนะครับ ตู้เล็กที่มาติดเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ มาดูที่มันผลิตได้นะ อ่ายี่สิบเก้าเลยนะครับยี่สิบเก้าหน่วยนะครับยี่สิบเก้าหน่วย นี่เลยครับ อันนี้คือชุดเดิมนะครับ ตรงนี้มีอินเวอร์เตอร์นะครับ แต่ไม่ดูหรอกว่ารุ่นอะไร <laughs> นะฮะ อันนี้ก็ มาตั้งทำตัดให้ ชุดนี้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ก็ใช้ตัวตู้กดน้ำนะครับ มีตัวเครื่องทำน้ำร้อนด้วย นะครับ แล้วสำคัญเลยคือที่เขาไปใช้กับ ปั๊ม auto นะครับ ปั๊ม auto สองตัว นะครับ ขนาดประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ นะ ที่อยู่ข้างหน้าบริเวณตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดู อันนี้มาดูที่เป็น ปั๊มนะครับ ที่เป็นปั๊มนี่เลยในห้องนี้ นะครับ เป็นปั๊มแรงดันอัดเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะมีอยู่สองตัว ตัวหนึ่งดูดดูดขึ้นมาแล้วก็มาผ่านตัวกรอง แล้วก็ขึ้นไปเก็บบนแท้ง แล้วก็ตัวนึงก็เอาไปใช้นะครับ เป็นปั๊ม automatic นะครับ เป็น auto pump ของ Lucky Pro นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับ ประมาณนี้ นะ ก็ ลูกค้าก็ใช้เต็มๆเลยนะครับ พี่เขาใช้แบบเต็มๆเลย ถ้าไม่พอก็นี่เลยขุมทรัพย์ <laughs> พลังงานอันยิ่งใหญ่นะครับ <laughs> มีไว้เตรียมแล้วนะครับ เป็น generator ทีนี้ไปดูโครงการเพิ่มนะครับ พี่เขาเดี๋ยวลองใช้ชุดนี้ไปก่อนนะครับนู่นเลย ที่มองเห็นนะครับ อยู่ตรงนู้น จะทำเป็นออฟฟิศ นะครับ จะทำเป็นออฟฟิศก็เดี๋ยวอาจจะลงชุด ห้ากิโลวัตต์ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ประมาณ ห้ากิโลวัตต์ นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆครับ เดี๋ยว
ใหญ่มาก
<laughs> ใหญ่มากครับ เอาไม่อยู่จริงๆ
สิบไร่
สามสิบไร่ครับ เดี๋ยวพอเสร็จนี่ผมว่านี่จะแน่นอนมากเลยตรงนี้ โอเคนะครับ
ดี ไอ วาย
มี ดี ไอ วาย ด้วย โอ้โห
เอาไว้
ขออนุญาตซูมเข้าไปดูครับ
ใช้ปั๊ม สิบสอง
นี
โวลต์ไดโวจุ่ม
่ ขับเป็นเหมือนรถป๊อปเนาะ
ใช่ครับ
รถป๊อปไปแล้วมีแผง นะครับพอมีแผงใช่แล้วก็มาชาร์จลงแบตเตอรี่เอาไว้ทำเอาไว้ไปรดน้ำต้นไม้นอกสถานที่เก๋ๆครับ
แผงร้อยยี่สิบวัตต์ ใช่ ขับไปไหนก็ได้
<laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปปิดคลิปข้างในกัน นี่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจระบบ คือ ทางผมเนี่ยไม่ได้แค่ขายอย่างเดียวนะครับ ก็คือต้องให้คำบริการให้ให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็ให้บริการลูกค้าให้รอบคอบนะครับ ก่อนจะซื้อกันเราต้องมาคุยกันก่อนนะครับ ว่าต้องการระบบอะไรยังไงนะครับ เราต้องมาวางแผนกันก่อนนะครับ ว่าอยากได้ไปใช้อะไรบ้างนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะผิดวัตถุประสงค์นะครับ อย่างแบตเตอรี่ สิบ กิโลวัตต์นี่เลยนะครับ แบตตัว คอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ข้างนอกไม่โฟกัส กล้องอย่างดีเลย <laughs> นะครับ อยู่ข้างนอก นะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรมาได้นะครับ โทรมาสอบถามพูดคุยกันก่อนนะครับ ที่เบอร์โทรเบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก หก นะครับ โทรเข้ามา หรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ มาพูดคุยกันได้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ